เปไกวนะครับของยี่ห้อปาป้าตัวนี้เป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ TK03 นะฮะ ตัวเปนะครับก็จะเป็นเปลักษณะสี่เหลี่ยมแล้วก็พับได้นะฮะ ตอนนี้เรากางไว้อยู่นะครับ ดูตัวที่นอน ตัวที่นอนตัวนี้จะเป็นฟองน้ำนะครับ แล้วก็ถอด ซักได้นะครับ
ก็ตรงนั้นไง
แต่ไม่
ลำดับที่เท่าไหร่
มีผ้ายางหุ้มนะครับที่นอน
เออพี่ก็ตัดไปหมด
ลูกค้าต้องหาผ้ายางมาปูอีกชั้นหนึ่งนะครับ เวลาพับนะครับ กดตรงนี้นะฮะ จะมีสี่ข้างนะครับ เวลาพับก็ ดันตรงนี้นะครับ เวลากางก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือพับ เวลากางก็กางขาออก ก็กด เอาขอบขึ้นก่อนนะครับ
เนาะเอาของไปลง
ที่มันขาด
กดสี่ข้างนะครับ
เดี๋ยวผ่านยัง
ใส่มุ้งนะครับ <coughs> ตัวมุ้งจะมีตัวกระดุมแปะนะครับ ตรงนี้นะครับสองข้างรุ่นนี้จะเป็นกระดุมนะครับ
สั่งนะ
ใส่ มุ้งรุ่นนี้จะเป็นผ้าหนึ่งข้างนะครับเพื่อบังแสง และอีกหนึ่งข้างจะเป็นตะข่ายนะครับ เพื่อมองดูลูกได้นะครับ แล้วก็ตัวล็อกไม่ให้ไกวนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันจะล็อกไว้ถ้าไม่ต้องการไกวเปลนะครับ มันก็จะไกวไม่ได้นะครับตรงนี้นะฮะ
วางไว้
นี่นะครับ ถ้าเราจะไกวก็เอาขึ้น สินค้ามี2สีนะครับฟ้ากับแดง นะครับ